หลักการแยกแยะธุรกิจเครือข่าย แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม มีอะไรบ้าง คลิปนี้อาเล็มอยากแบ่งปัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่กำลังชมคลิปนี้ ในหัวข้อเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะแยกแยะคำว่าธุรกิจเครือข่าย เราจะต้องวิเคราะห์จาก 2 ข้อหลักๆเลย ข้อที่ 1 ครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับในธุรกิจเครือข่ายนั้นๆเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ หรือจำเป็นต้องซื้อคำว่าจำเป็นต้องใช้ก็คือ ถ้าเราไม่ซื้อกินซื้อใช้ที่นี่ เราก็ต้องไปซื้อกินซื้อใช้จากที่เดิม นี่คือกลุ่มสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ ส่วนกลุ่มสินค้าของที่จำเป็นต้องซื้อล่ะครับ คือเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้เลย แต่ที่เราต้องซื้อก็เพราะว่ามีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ที่เรากำลังจะได้รับผลตอบแทนนั้นๆ จากบริษัทเครือข่าย และข้อ 2 ก็คือ วิเคราะห์จากแผนการจ่ายผลตอบแทน เพราะแผนการตลาดเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของนักธุรกิจ อีกครั้งนะครับ แผนการตลาดเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของนักธุรกิจอาเล็มจึงอยากจะแยกแยะนะครับ ธุรกิจเครือข่ายออกมาเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ครับ เครือข่ายผู้บริโภค เป็นการถักทอสร้างฐานเครือข่ายจากผู้บริโภค จากการเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ แน่นอนละครับ กลุ่มสินค้ากลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ จะเป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ที่มีความหลากหลายของกลุ่มผลิตภัณฑ์ ที่สำคัญครับ กลุ่มสินค้าเนี่ยจะมีคุณภาพที่สูงกว่าตามท้องตลาด เพื่อให้เกิดการใช้ดีแล้วก็มีการใช้ซ้ำมีการบอกต่อ ตรงนี้ครับเป็นการถักทอเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริง กลุ่มที่ 2 ครับ เครือข่ายนักขาย กลุ่มนี้นะครับ อาจจะอิงจากการจ่ายผลตอบแทนของแผนการตลาดบริษัทนั้นๆครับ ที่เราจำเป็นจะต้องสร้างยอดกลุ่มขึ้นมา คือถ้าเราทำยอดหรือทีมงานของเราร่วมกันทำยอดขึ้นมาแล้วไม่ได้ตามเป้าที่เราได้วางแผนเอาไว้เปอร์เซ็นต์หรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะได้ลดน้อยลง เพราะเราไม่สามารถทำตามเงื่อนไขหรือคุณสมบัติที่แผนการตลาดเนี่ยของบริษัทธุรกิจเครือข่ายนั้นๆเนี่ยกำหนดเอาไว้ จึงเกิดพฤติกรรมของการปิดยอด หรือทำการซื้อให้ครบตามจำนวนยอดทั้งกลุ่มที่ได้วางไว้ และกลุ่มสุดท้ายครับ เครือข่ายนักล่า มักจะเป็นกลุ่มสินค้ากระแส คือจำเป็นต้องซื้อ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้เลย แต่ที่ต้องซื้อเพราะมีผลประโยชน์รอรับอยู่ สินค้าอาจจะไปกองไว้ที่บ้านนะครับ ใต้ตู้ ใต้เตียง ใต้บันได รอวัน expire หมดอายุ บริษัทเหล่านี้ครับ มักจะมีกลุ่มสินค้าหน้าเดียวคือไม่กว้างครับ คนใช้เฉพาะกลุ่มไม่หลากหลาย ราคาไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ และที่สำคัญครับ มักจะออกแบบแผนการตลาดเนี่ยให้จ่ายค่าแนะนำเยอะๆ เน้นหาคนใหม่ๆ แต่ไม่ต้องรักษายอด เพราะไม่จำเป็นต้องมีการซื้อซ้ำ พฤติกรรมเนี่ยทำให้นักธุรกิจเครือข่ายที่อยู่ในบริษัทนั้นๆเป็นลักษณะของการไล่ล่าคนใหม่เข้าสู่องค์กรและปล่อยมือคนเก่า เพราะคนเก่าไม่ต้องรักษายอดสรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าวันนี้เรากำลังเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาและศึกษาคำว่าธุรกิจเครือข่ายสีขาวอย่างแท้จริง อยากให้เราวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับจาก 3 ข้อนี้เลยนะครับ และเราเลือกเข้าไปอยู่ในองค์กร เลือกไปอยู่ในสังคมของการสร้างเครือข่ายที่แท้จริง ถ้าเป็นผมครับ ผมจะเลือกเครือข่ายผู้บริโภค เพราะการสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เป็นการสร้างธุรกิจระยะยาว ถ้าเราสร้างแบบฉาบฉวย แน่นอนเราก็ต้องวิ่งหาธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆตลอดเวลา ไม่มีวันจบ ไม่มีวันหยุด และไม่มีวันเกษียณจากธุรกิจนี้ได้จริงๆ มาร่วมสร้างสังคมนักธุรกิจเครือข่ายสีขาวไปกับเรา Clover GROW ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา Clover GROW ขอบคุณครับ สวัสดีครับ